หิมะยังตกไม่หยุดค่ะ ยังตกได้เรื่อยๆนะคะ หิมะยังตกได้เรื่อยๆ แบบนานมากที่หิมะไม่ยอมตกแล้ววันนี้เพิ่งมาตก ตกแบบตกไม่หยุด แต่ไม่แบบแบบไม่ได้ตกหนักแบบรุนแรง แต่ตกไม่หยุด ดูค่ะ อันนี้สนามเด็กเล่นข้างหลังบ้านนะคะ มาเด้อใครที่อยากเล่นหิมะฟินแลนด์มาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวให้ทะเลสาบแข็งจะไปเล่นสเก็ตที่ทะเลสาบ <laughs> ปีที่แล้วหกล้มยังไม่เข็ด <laughs> ไปอีกปีนี้ ต้องให้คุณหลัวไปค้นเอารองเท้ากับไม้ขึ้นมาให้ <laughs> ดูค่ะดู พวกนี้บ้านเขาจะอยู่ข้างบน ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านหรือเป็นหอพัก อืม นี่ค่ะ มีเด็กน้อยเล่นหิมะอยู่สองคนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ หนาวค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ